ตอนนี้คณะสามเณรวัดสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม กำลังมารับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมชาวบ้านจันไทยเนาะ พระหลวงพ่อพระครูโสภณธร กำลังใส่บาตรสามเณรภาคฤดูร้อน ที่วัดสำโรงใหญ่ ซ่าๆ ก็ได้ละ ซ่าๆ ก็ได้ละ ถามหมู่นำ
ท่านสร้างทางบุญให้จดจ่อ ขออย่าได้พบพ้อ
กำลังรับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยม คุ้มวัดขวัญมงคลเนาะ มื้อนี้มาบ้านจันไทยเนาะ ใส่บาตรกับสามเณรเยาวชนจากวัดสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุมเนาะ รับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมชาวบ้านจันไทยเนาะ ที่มาให้การสนับสนุนในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ศูนย์หน่วยอบรมสามเณรวัดสำโรงใหญ่เนาะ มีสามเณรมา
แน่นิ่ง ปราศจากมวลมาร เกษมสุขสดใสนั้นส่วนใจสบายบาง ทั้งส่วนกายเสมอน้ำโดยดี สะดวกดังตัวจิตตั้งกายา คอยสมหวังทุกด้าน บ่พลันพ้อสิ่งใด สัพพะโรคอย่าได้ใกล้ ภัยหมู่มหาศาล กิเลสมารมนต์ผีให้ห่างหนีเด้อท่าน ปัญจมารทั้งห้าโรคาพยาธิเก้า อย่าสิมาอยู่เฝ้านำเจ้าให้ห่างหาย สัพพะภัยสิ่งร้ายหายขาดกายา ให้มีเงินทองอีกด้ว แดงจะเดือนเด้อ สาธุ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง